สวัสดีครับผมวันนี้ครับผม Step by Step ฮะกับเพลงใหม่เพลงนี้ iKON RHYTHM TA สอนเต้นโดยเคโงะนะครับผมวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวมีคนมาช่วยสอนด้วยขอเสียงปรบมือกับบอสมินิบอย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้จะมาสอนเพลง
RHYTHM TA ของ iKON
ดีมากอ่ะบอสสอนเลยเดี๋ยวไปละ ลอง โอเค เดี๋ยวมาเริ่มจากข้อไหนดี
ไปเลยท่อนแรกเลย
อาฮู อาฮูอาฮูโอเคอาฮูแรกนะครับเริ่มจากเท้าขวานะฮะดูก่อนนะครับเท้าขวาก้าวไปด้านหน้าซึ่งเท้าซ้ายแตะนะครับ ถอยกลับมา แล้วก็ถอยกลับมา4 step ก้าวแตะก้าวแตะปลายเท้าหันตรงปลายเท้าหันเฉียงโอเค1 2 3 4โอเคกลับมาดูตัวด้านบนตัวมี2แบบคือก้มแล้วก็ยืนเดี๋ยวบอสทำก้มนะก้ม หัวก้มต่ำๆมือจ้วง แล้วก็จับที่กางเกงหันหน้า โอเค ไหนทำด้านล่าง1 2 3 1 2 3 4ดีมากผมทำด้านบน1 2 3 4ทำพร้อมกัน1 2 3 1 2 3 4ทำทั้งหมด3รอบนะครับพร้อมกับอันนี้แบมือ แล้วก็ชกไปด้านหน้า ลิทึมชะโอเคทำต่อเนื่องพร้อมกัน1 2 3อาฮูจึงตะแอนลิทึมชะอาฮูจึงตะแอนลิทึมชะอาฮูจึงตะแอนลิทึมชะแล้วก็เดิน4 step ไป1 2 3 4ขาขวาไขว้ปั๊บขาซ้ายไขว้ปั๊บเดินถอยลงมาปั๊บ ปั๊บแล้วก็ชิดพร้อมกับ มือลิทึมชา โอเคอีกที่หนึ่ง1 2 3 4ริทึมชามือสวิง สบายสบายสไตล์ทูลิปโอเค อันนี้คือท่าที่หนึ่งใช่ท่าที่สองอะไรดีครับพี่บอส
อันที่สอง
ใกล้ๆดูหน่อยห่างไกลเหลือเกิน
อันที่สองเป็นท่อนฮุก
ท่อนฮุก
ท่อนฮุกครับผม
ท่อนฮุกเลยเหรอ ดีมาก
ท่อนฮุกเลย
ท่อนฮุกเรียกว่าท่าลูกลิงกระจนหยิบกล้วย <laughs> ให้ก้าวขาซ้ายไปด้านหน้าก่อนอย่างนี้ นะครับมือขวาตั้งขึ้นก้มตัวต่ำกระโดด อย่างนี้เอาขาขวากระทืบขาซ้ายยก นะครับตัวกระแทกมือขวาตรงๆไปด้านหลังมือซ้ายขึ้นไปด้านบนตัวกระแทกขึ้นไม่จับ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 พอทำต่อกัน ก้าวและแทก โอเคอาฮู1 2 3อาฮูแล้วก็ก้มตัว ก้าวไปด้านหลัง ก้มตัวก้าวไปด้านหลังแล้วก็มือ rhythm ชา อีกทีช้าๆดูนะครับ R 2 and จ้า and rhythm จ้าซ้ำอีกรอบหนึ่ง R 2 and จ้า and rhythm จ้า โอเคถ้าต่อไปเป็นกระโดดนะครับกระโดดขางอคู่กันไหนบอกกระโดดหน่อย ฮึเจ้าฮึเจ้าโอ้ทีเดียวเลยโอเคกระโดดเสร็จปุ๊บเวลาลงเอาขาขวา ถีบไปด้านข้างขาซ้ายถีบลงตรง จ้าอย่างนี้นะครับจ้าแล้วค้างไว้ให้ได้นะทำหน่อย ไปบอสฮึเจ้าโอ้โห เต็มหน้าเลย นั่นเบาๆหน่อยมือนะครับมือ ชกจากด้านข้างขึ้นไปตรงๆปึ๊บอย่างนี้นะครับอย่ายกอย่างนี้นะเอาอย่างนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้นะครับกระโดดพร้อมกันแล้วทำหนึ่งสองสามฮึบปุ้งแล้วก็วาง วางเสร็จแล้วก็ rhythm จ้ะ โอเคลองต่อเนื่องกันอาฮูท่อนฮุกหนึ่งสองสาม อาฮูตึงจ้ะ and rhythm จ้ะอาฮูตึงจ้ะ and rhythm จ้ะอาฮูตึงจ้ะ and rhythm จ้ะเสร็จแล้วก้าวขาซ้ายด้านข้าง ปึ๊บโยกตัวตะแนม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 มือดึง wave ดึงแล้วก็กลับมานะครับดึงข้อศอก wave แขนดึงข้อศอกอย่างนี้นะ1 2 1กลับมาแล้วก็ rhythm ท่าแล้วก็กลับไปที่ square ปั้ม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  rhythm ท่าต่อไป ท่ายกไหล่หน่อยจ้าน้องจ๋า1 2 3 4อย่างนี้ยกไหล่หน่อยจ้าน้องจ๋า1 2 3 4โอเคแล้วก็ wave มือด้านหลังสองทีช้าๆแล้วทำสลับกันตึ๊ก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  wave wave โอเคทำต่อเนื่องนะครับเป็น1 2 3 4และ wave wave ไป1 2 3 4 wave wave ท่าสุดท้ายใช้สะโพกไปด้านหลังตึ๊ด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 อย่างนี้นะฮะมือตั้งอย่างนี้วนจากด้านซ้ายไป1 2 3 4 5 6และตก7 8โอเคแล้วก็เดินเหมือนเดิมดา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  rhythm ชา นะครับอันนี้ก็คือท่าฮุกของ rhythm ชานั่นเองเดี๋ยวลองไปเข้ากับเพลงดูสองท่านี้นะฮะท่อนแรกเอาคู่แรกกับฮุกของ rhythm ชา
We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. Hey, just bounce with us. Turn it up. 이건 그냥 노래니까 리듬 타. Bounce. 리듬 Bounce 리듬 타 bounce 리듬 타 이건 그냥 노래니까 리듬 타.
그 노래를 불러 라레 다 같이 움직여 better.
리듬 타 리듬 타 리듬 타 이건 그냥 노래니까 리듬 타.
We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. 이건 그냥 노래니까 리듬 타.
หลังจากหัดเอาคู่แรกไปแล้วท่อนต่อไปที่เราต้องเรียนกันก็คือท่อน A1 นะครับนั่นก็คือท่อนโมเฮ
โมเฮ
โมเฮได้ไหม
โมเฮเต้นเป็นครับ
ไหนได้
ทำได้ด้วย
นะ5 6 7 8โมเฮ สุดยอดมากตามนั้นเลยช่วยเร็วไปโอเคทำช้าๆให้ดูตั้งแต่แรกโมเฮแรกให้เอามือนะครับสองมือจับไว้ที่หัวอย่างนี้นะจ๊ะแล้วก็กระโดดเข้าหากันแล้วก็ action หนึ่งที แล้วก็เดินขึ้นช้าๆอย่างนี้หนึ่งสองสามโมเฮเสร็จปุ๊บเอามือตบปุ้งพร้อมกับหันตัวมา ตรงๆเสร็จแล้วเอาข้อศอกสะบัด อย่างนี้นะเจ๊ เป็นท่า ปลาหมึกลู่ลมปั๊บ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 สองทีช้าๆอีกทีหนึ่งสองสามโมเฮ โป๊ะบึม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 ยก ขาซ้ายตวัดมือขวาแล้วก็ยืดตัวเอง โอเค เอาใหม่อีกทีหนึ่งสองสามโมเฮ โป๊ะบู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 ปะ บุ้มอันนี้มือ เปิดและปิดอย่างนี้นะจ๊ะเก็บเปิดเก็บเปิดตัวยืดขึ้นนะกดลงยืดขึ้นกดลงช้าๆสองจนของช้าๆสองที ไปทางไหนก่อนนะ กดลงยืดขึ้นแล้วก็เดินทางจ้าจ้าจ้าแล้วก็ตรงโอเคสามทีดูใหม่ตั้งแต่แรกหนึ่งสองสามโมเฮ จ้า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 หนึ่งสองสามเดินห้าหกเจ็ดยืด ตรงๆท่าต่อไปเอาข้อศอกมากระแทกที่มือพร้อมกับเอามือตบรัวๆปะปะ ปะปะอย่างนี้ขาบิดเข้า โอเคปะปะแล้วก็ดันปะปะ โอเคหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้หนึ่งสองสามสี่แล้วก็เดินทางห้ากลับมาหก เจ็ดแปดโอเคหนึ่งแปดนี้พร้อมกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหน้ามองมือตลอดนะต่อไป เดินทางขาซ้ายมือขวาจับไปที่เป้า ปึ๊บเดินทางขึ้นมาด้วย จับ ขาขวาตามมามือซ้ายจับเสร็จแล้วหันหน้าซ้าย หันหน้าขวา หันมาตรง แล้วก็เบ้าตัวย่อลงสองที พร้อมกับเก็บขา พอนับเป็นจังหวะจะได้ตามนี้ one two ถูกปะวะ หนึ่งสองสาม one two three four five six seven ชิด eight โอเคท่าต่อไปเรียกว่าท่า again and again เวอร์ชันใหม่นะจ๊ะเอามือขวาดันซ้ายดันอย่างนี้ again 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 ใช่พี่ไม่ใช่ again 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 เนี่ยเท้าไปด้านหลังแต่นี่เท้าไปด้านหน้ามือขวาก้าวเท้าซ้ายปุ้งมือซ้ายก้าวเท้าขวาปุ้งอย่างที่เห็นใช้ตัวด้วยนะดูตัวข้าง ใช้ตัวด้วย โอเคไปด้านหน้าเฮ้ยคุณดูผมก่อน ตัวไปด้านหน้าอย่างนี้ นั่นแหละเป็นเวฟตัวแยกโอเคทำช้าๆพร้อมกัน1 2 3 4แล้วรัว5 6 7 8ทุกครั้งที่เป็น7 8ให้มีหัวด้วย ก้มแล้วก็เงยขึ้นช้าๆถอยลงมาพอเราเดินทางขึ้นหน้า1 2 3 1 2 3 4 5 6 7อีกรอบ1 2 3 4 5 6 7 8 very good again again เสร็จแล้วท่าต่อไปคือท่า ปลาไหลไฟฟ้าก้าวขาซ้ายออกไปปลาไหลไฟฟ้าปุ๊บปุ๊บปุ๊บผลักหัวเข่าปุ้ง แล้วก็โยกตัว โยกสะโพกเซ็กซี่มากสองทีแล้วก็ แยกตัวออกแล้วก็ฟรีสไตล์เวอร์ โอเคปลาไหลไฟฟ้า1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7โอเคท่าต่อไป ยังไม่สอนไปดูกับท่านี้ก่อนโอเค
이건 그냥 노래니까 리듬 타. 뭐해 어서 고개 끄덕이지 않고 가슴과 허리를 꿀렁이지 않고 우린 가리는 거 없어. 예를 들면 때와 장소 멋있는 척 안 해. 나쁜 얘는 요즘 아이돌 즐기는데 무슨 타당한 이유를 원해. 이건 그냥 리듬 타기 좋은 흔한 노래. 굳이 제목을 정하자면 칭찬이 노래를 틀면 고래도 춤추게 하니까.
เป็นไงฮะเต้นกับเพลงแล้วรอดไม่รอดท่าต่อไป Yeah ก็ต้องผ่านมาก็ เดี๋ยว โอเคท่านี้วิธีการคือเวฟก่อนตัวยืดขึ้นแล้วก็ลงที่สะโพกปุ้งอย่างนี้นะ ยืดขึ้นลงที่สะโพก very good น้ำหนักอยู่ที่ตูด โอเค โอเคเมื่อทำได้แล้วมามือนะครับยืด1และยืดอกที่2ลงสะโพกที่3 4 5 6 7 8อย่างนี้นั่นเอง1 2 3 4 5 6 7 8แล้วหันด้านข้าง1 2 3 4 5 6 7 8ยกขาขึ้น แล้ววางขาลง1ขา in up ขึ้น2ตรง3ยกขาที่4วางที่5อันนี้ยากนิดนึงลองทำดูช้าๆนี้นะจ๊ะ1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5โอเคเสร็จแล้วยกมือขึ้น6เปิดขา7 8พร้อมมือ มีทั้งหมด3ลายในการใช้เท้าท่านี้ลายที่1คือเปิดปลายเท้าออก โอเคเหมือน ชุนฮเว ลายที่2ลายบ๊อบบี้ twist สองเท้าเลยกับลายที่3ลายขี้เกียจไม่มีเท้ามีแต่มือ โอเคเลือกเอาอยากเต้นลายไหนเลือกเอาโอเคตั้งแต่นี้นะจ๊ะ1 2 3เว2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8เสร็จแล้วเก็บจังหวะตึ้งง่ายมากทีละมือตึ้ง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  feeling ตึ้ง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  feeling ท่าต่อไปท่าตบมือแป๊ะแป๊ะ ท่าตบมือแป๊ะทำไงทำไงท่าตบมือแป๊ะ ท่าตบดี ท่านี้สำคัญที่มือต้องเห็นข้อศอกกันชัด โอเคเห็นข้อศอกไหม yes ก็เวลาทำข้อศอกต้องเห็นชัดอย่างนี้น้ำหนักไปทางด้านขวาก่อน one two three four ด้านหน้า4จังหวะถอยหลัง five six seven eight เวลาถอยหลังหน้าต้องเมานิดนึง ต้องลอยมากพร้อมกัน1 2 3 one two three four five six seven อีกรอบ one two three four five six seven eight เสร็จแล้วท่าต่อไปอันนี้ง่ายมากก้าวขาขวาไปด้านข้างพร้อมกันข้อศอกยกขึ้น มองแล้วก็ยืนตรง ทีหนึ่ง ยืนตรงทำทั้งหมด8จังหวะพร้อมกัน1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8โอ้ได้ไม่ไกลมากโอเคสุดท้ายก่อนจะเข้าฮุก มือขวาตั้งขึ้นมือซ้ายแขนตึงเอ็นตัวไปด้านหลัง ท่านี้สวยไหมและก้าวขาลงมาลงโอเคเสร็จแล้วก้มตัว มือสองที่ปั๊บปั๊บแล้วก็ชิดปุ่ม โอเคทำต่อเนื่อง1 2 3 one two three four five six seven eight one two three four five six seven เดี๋ยวจะเข้าท่าดู
정하자는 쟁 샷 이 노래를 틀면 고래도 춤추게 해야 될까.
ลองดูทำเอง
Yeah, come and get it 모여 남녀노소 음악은 흐르지 방방 go go 그 노래를 불러 louder 오늘 밤은 ready to die.
시간은 금보기를 똑같이 알아. 비싼 척하지만 놀고 싶은 거 알아. 그 노래를 불러 라레 라레 다 같이 움직여 봐라.
โอเคครับผมและนี่ก็คือท่าบางส่วนในเพลง RHYTHM TA ของ iKON นะครับผมก็ลองไปฝึกกันดูนะฮะจะเต้นได้ไหมจะเต้นไม่ได้โพสต์บอกพี่ด้วยนะจ๊ะจะได้รู้ว่าน้องๆเต้นกันได้ไหมนะสำหรับปัญหาเรื่องการทำ mirror เดี๋ยวคลิปนี้เลยเป็น mirror ให้นะครับยกแขนเดียวกันขวาอันนี้แขนอะไรแขนขวาของน้องๆนะจ๊ะและนี่แขนอะไร แขนซ้ายของน้องๆอย่างงงนะ mirror version เลยนะจ๊ะตัดกันมาให้เรียบร้อยแล้วลองไปฝึกดูและอยาก ให้สอนเพลงไหนอีกโพสต์เหมือนเดิมไว้ใต้คลิปเลยไว้ใต้เมนต์พี่ป๊อปฝากอะไรถึงน้องๆหน่อย
ไงก็น้องๆนะฮะ RHYTHM TA ของ iKON ครับผมโดยพี่เคครับผมตั้งใจดูกันดีๆนะครับ
โอเค อย่าลืม subscribe channel นี้ด้วยนะจ๊ะ K Millenium Boy Channel เดี๋ยวจะมีคลิปสอนเต้นคลิปเต้นแล้วก็คลิปบ้าๆบอๆมาให้น้องดูหลังจากนี้อีกแน่นอนนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. Hey, just bounce with us. Turn it up. 이건 그냥 노래니까 리듬 타. Bounce. 리듬 타. Bounce. 리듬 타. Bounce. 리듬 타. 이건 그냥 노래니까 리듬 타. 뭐해? 어서 고개 끄덕이지 않고 가슴과 허리를 꿀렁이지 않고 우린 가리는 거 없어. 예를 들면 때와 장소 멋있는 척 안 해. 나쁜 얘는 요즘 아이돌 즐기는데 무슨 타당한 이유를 원해. 이건 그냥 리듬 타기 좋은 흔한 노래. 굳이 제목을 정하자면 칭찬이 노래를 틀면 고래도 춤추게 하니까.
Yeah, come and get it 모여 남녀노소 음악은 흐르지 방방 go go 그 노래를 불러 louder 오늘 밤은 ready to die.
시간은 금보기를 똑같이 알아. 비싼 척하지만 오고 싶은 거 알아. 그 노래를 불러 라레 라레 다 같이 움직여봐라.
리듬 타. 리듬 타. 리듬 타. 이건 그냥 노래니까 리듬 타.
We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. We gon' get it poppin', we gon' get it poppin'. 이건 그냥 노래니까 리듬 타. 뭐해? 어서 고개 끄덕이지 않고 밤이면 밤마다 오는 날이 아니잖아. 오늘을 놓쳐서 후회한다면 후회한 시간.